เราจะมาเริ่มต้นด้วยประเด็นสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังว่าอิสราเอลได้เคลื่อนรถถังมาประชิดโรงพยาบาลอินโดนีเซียซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาวันนี้ก็มีความคืบหน้ามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับโดยล่าสุดมีหลายฝ่ายออกมาพูดถึงเรื่องนี้ นายแพทย์มาวานอัลสุลตานผู้อำนวยการโรงพยาบาลอินโดนีเซียออกมาเปิดเผยนะครับว่าจนถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลต่อโรงพยาบาลอินโดนีเซียแล้วอย่างน้อยสิบสองคนและบาดเจ็บอีกหลายสิบคนนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอินโดนีเซียบอกว่าตอนนี้รถถังของอิสราเอลอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงสองร้อยเมตรเท่านั้นมีพลซุ่มยิงอิสราเอลประจำการอยู่บริเวณอาคารต่างๆรอบพื้นที่ของโรงพยาบาลด้วย การเปิดเผยของผู้อำนวยการโรงพยาบาลอินโดนีเซียสอดคล้องกับเจ้าหน้าที่อีกคนครับที่ออกมาระบุว่ามีการยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลอย่างหนักโดยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะยิงไปจุดไหนพูดง่ายๆก็คือมีการกราดยิงใส่พื้นที่ทั่วๆโรงพยาบาลจนทำให้ผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลทุกคนต้องมารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่ใจกลางของอาคารหลัก อิสราเอลตอบโต้ข้อกล่าวหานี้นะครับกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าทหารอิสราเอลไม่ได้สาดกระสุนใส่โรงพยาบาลอินโดนีเซียแต่ว่าปฏิบัติการอยู่นอกพื้นที่ของโรงพยาบาลมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายที่เป็นจุดที่ศัตรูยิงกระสุนออกมาใส่ทหารอิสราเอล กองทัพอิสราเอลบอกว่าแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความท้าทายและความยากลำบากในการทำสงครามกับองค์กรก่อการร้ายแต่เราก็ยังคงยึดมั่นในหลักกฎหมายระหว่างประเทศและนำเอามาตรการต่างๆมาใช้มากมายเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมาจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอินโดนีเซียนะครับนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวมาจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาด้วยครับนายอัชราฟอัลกิราโฆษกกระทรวงสาธารณสุขของฝั่งกาซา ระบุนะครับว่าสถานการณ์ที่โรงพยาบาลอินโดนีเซียตอนนี้บอกเลยครับว่าเลวร้ายมากแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลยืนยันว่าจะอยู่เพื่อให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยจากการประเมินคร่าวๆก็คาดว่าน่าจะมีผู้ที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลอินโดนีเซียเจ็ดร้อยคนเจ็ดร้อยคนที่ว่ามีทั้งผู้ป่วยและก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับขณะเดียวกันก็มีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่มาจากกระทรวงการต่างประเทศของปาเลสไตน์ระบุว่าเป็นภาพถ่ายจากห้องห้องหนึ่ง ในโรงพยาบาลปรากฏภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่พยายามให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บท่ามกลางซากปรักหักพังที่ได้รับความเสียหายจากการระเบิดซึ่งก็เป็นภาพที่ถูกระบุว่าเป็นภาพที่สะท้อนถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลต่อโรงพยาบาลอินโดนีเซียนับได้ว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งล่าสุดที่ถูกโจมตีในฉนวนกาซาครับและนี่ก็ทำให้นานาชาติกลับมาตั้งคำถามและมีท่าทีที่หลายฝ่ายออกมาประณามอิสราเอลอีกครั้งอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับมีการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมลดความสูญเสียต่อชีวิตพลเรือนหนึ่งในชาติที่ประณามเรื่องนี้หนักหน่วง หนีไม่พ้นอินโดนีเซียครับอย่างที่บอกนะครับว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ชื่อว่าโรงพยาบาลอินโดนีเซีย สาเหตุที่ชื่อนี้ก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลอินโดนีเซียเป็นผู้ให้ทุนสนับสนุนสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ในฉนวนกาซา กระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียออกแถลงการประณามอิสราเอลเลยครับบอกว่าการกระทำของอิสราเอลละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็มีการเรียกร้องไปยังชาติพันธมิตรอิสราเอลให้ใช้อิทธิพลที่มีอยู่ยับยั้งให้อิสราเอลยุติการเข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทางการอินโดนีเซียเปิดเผยแบบนี้ครับว่าอินโดนีเซียสูญเสียการติดต่อกับอาสาสมัครชาวอินโดนีเซียสามคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ในตอนนี้ยังไม่ทราบว่าอาสาสมัครเหล่านี้ยังคงปลอดภัยหรือไม่ สำหรับโรงพยาบาลอินโดนีเซียนี่ครับเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตรอยู่ในเมืองเบตลาฮิยาทางตอนเหนือของฉนวนกาซานะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่กำลังเป็นปฏิบัติการทางการทหารอยู่ในตอนนี้เนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับว่าสร้างขึ้นโดยได้รับทุนสนับสนุนมาจากการบริจาคของประชาชนชาวอินโดนีเซียแล้วก็ภาคส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหน่วยงานสมาคมต่างๆของอินโดนีเซียเป็นเงินรวมๆกันแล้วเกือบแปดล้านดอลลาร์สหรัฐ โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งอยู่กับค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียครับยังจำกันได้ใช่ไหมครับค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียเป็นหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาถูกอิสราเอลโจมตีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเป็นร้อยคนแล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าพื้นที่โรงพยาบาลอินโดนีเซียแห่งนี้นอกจากมีบุคลากรทางการแพทย์มีผู้ป่วยแล้วยังมีผู้พลัดถิ่นที่หนีภัยสงครามมาขอพักพิง อยู่ในโรงพยาบาลหลายร้อยคนด้วย อินโดนีเซียยืนยันเหตุผลในการโจมตีโรงพยาบาลแห่งนี้ครับว่าฮามาสมีเครือข่ายอุโมงค์อยู่ภายใต้โรงพยาบาล เหมือนกับโรงพยาบาลอัลชีฟาซึ่งถูกถล่มมาก่อนหน้านี้เลยแล้วก็ ฮามาสมีการใช้พื้นที่ใกล้ๆโรงพยาบาลเป็นฐานยิงจรวดข้ามเขตแดน มายังอิสราเอลนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในฉนวนกาซาใครที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องก็คงจะสังเกตนะครับว่าปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาหลายครั้ง ดูเหมือนว่าจะพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลฝั่งอิสราเอลก็ยืนยันเหตุผล หรือบางคนอาจบอกว่าเป็นข้ออ้างเหมือนเดิมบอกว่าฮามาสใช้พื้นที่ของโรงพยาบาลเป็นฐานบัญชาการเป็นแหล่งเก็บอาวุธรวมไปถึงที่ซ่อนตัวของผู้นำและตัวประกันที่ถูกจับมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมขณะที่ฮามาสก็ยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดนะครับนอกจากโรงพยาบาลที่ตกเป็นเป้าโจมตีแล้วโรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ใช่ จุดที่อาจจะเป็นพื้นที่การโจมตีหลักเนี่ยนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลอื่นๆก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากการขาดแคลนยารักษาโรคเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำสะอาดทำให้สถานการณ์ในฉนวนกาซาตกอยู่ในภาวะที่หลายฝ่ายนิยามว่าเลวร้ายมากสำหรับการดำรงชีวิตของพลเรือนเกิดเสียงเรียกร้องให้ละเว้นการดำเนินการที่จะส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่อย่างเร่งด่วนข้อมูลจากเว็บไซต์อัลจาซีราระบุแบบนี้นะครับว่าจนถึงตอนนี้มีโรงพยาบาลในฉนวนกาซาอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด แห่ง จากทั้งหมด สามสิบห้า แห่ง ต้องปิดบริการครับไม่สามารถเปิดให้บริการได้แล้ว เนื่องจากถูกโจมตีจนเสียหาย ขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้สาธารณูปโภคที่จำเป็น นี่ก็เลยเป็นคำถามที่ตามมานะครับว่าอิสราเอลมีเป้าหมายในการโจมตีโรงพยาบาลขนาดนั้นหรือเปล่า เรื่องนี้มีคนวิเคราะห์น่าสนใจครับ คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือตักรีดเอลโคดารี นักข่าวชาวปาเลสไตน์นะครับที่เคยเข้าร่วมโครงการตะวันออกกลางของกองทุนคาเนกี้เพื่อสันติภาพโลก แสดงความเห็นแบบนี้ครับว่าที่อิสราเอลพยายามโน้มน้าวให้โลกมองว่าโรงพยาบาลอัลชีฟาเป็นฐานบัญชาการหลักของฮามาส เพราะว่าที่นี่เป็นเส้นทางง่ายที่สุดของพวกเขาในการบุกฉนวนกาซา เอลโคดารีคนนี้บอกว่าอิสราเอลรู้ว่าโรงพยาบาลอัลชีฟาเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการไปตั้งกองบัญชาการทหารในฉนวนกาซา และพวกเขาก็ทำแบบเดียวกันที่โรงพยาบาลอินโดนีเซีย เพื่อที่จะไปตั้งฐานบัญชาการอีกแห่งที่นั่น ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถโจมตีและสังหารพลเรือนได้มากขึ้นนี่ขณะเดียวกันมีความเห็นอีกคนครับ โอมารามาน สมาชิกของสภาตะวันออกกลางด้านกิจการทั่วโลกของกาตาร์วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น บอกว่าดูเหมือนนี่จะเป็นสงครามจิตวิทยาอีกรูปแบบหนึ่งหรือไม่ เขาบอกว่าการโจมตีโรงพยาบาลเป็นการบอกประชาชนว่าไม่มีที่ไหนในฉนวนกาซาที่ปลอดภัย และสิ่งนี้ทำให้อิสราเอลไม่ต้องรับโทษจากสิ่งที่พวกเขาทำเลยอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้อีกหลายคนเลยนะครับ มีความเห็นจากนักวิเคราะห์อาวุโสชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ใน International Crisis Group ทาฮานีมุสตาฟาบอกแบบนี้ครับว่าการตั้งใจทำให้ชาวปาเลสไตน์รู้สึกไม่ปลอดภัยในทุกสถานที่ในฉนวนกาซาคือการปราบปรามการต่อต้านอิสราเอลทุกรูปแบบ นี่เป็นรูปแบบที่หลายคนมองว่าเป็นการคุกคามเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์หรือไม่ นี่เป็นรูปแบบที่หลายคนมองว่าอิสราเอลต้องการให้ชาวปาเลสไตน์รู้สึกว่าไม่มีใครไม่มีที่ไหนปลอดภัยในฉนวนกาซาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความเห็นที่ออกมาจากฝ่ายปาเลสไตน์อย่างที่บอกนะครับว่ารายการของเราพยายามที่จะเอาความเห็นของทุกฝ่ายของทุกมุมเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาความเห็นจากทุกฝ่ายทุกมุม แล้วตัดสินใจคิดภาพตามไปนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมมองของฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นแต่ละคนมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันแน่ฝ่ายปาเลสไตน์ที่เราหยิบยกความเห็นขึ้นมาก็ชัดเจนนะครับบอกว่านี่เป็นสงครามจิตวิทยาของอิสราเอลหรือไม่ที่ต้องการที่จะบอกชาวปาเลสไตน์ว่าไม่มีที่ไหนในฉนวนกาซาที่ปลอดภัยอีกแล้ว ชาวปาเลสไตน์ที่เป็นนักวิเคราะห์ยังบอกด้วยว่าพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลทั้งสองแห่งไม่ว่าจะเป็นอัลชีฟาหรือว่าโรงพยาบาลอินโดนีเซียเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะในการตั้งฐานบัญชาการ ของอิสราเอลในการต่อสู้โจมตีในพื้นที่ฉนวนกาซาทำให้อิสราเอลต้องไปโจมตีพื้นที่นี้ก่อน แต่ว่าในมุมอิสราเอลย้อนกลับไปเหมือนกันอิสราเอลก็หยิบยก อย่างที่ผมบอกนะครับเหตุผล หรือบางคนอาจมองว่าเป็นข้ออ้าง ว่าโรงพยาบาลเหล่านี้เป็นสถานที่ที่ฮามาสใช้เป็นฐาน ที่มั่นฐานเกราะกำบัง มีการแอบซ่อนอาวุธอย่างที่คลิปที่มีการระบุมามีการ สร้างอุโมงค์ใต้ดิน เมื่อวานนี้มีคลิปที่ระบุว่าเป็นคลิปตัวประกัน ที่ระบุว่าเป็นตัวประกันคนไทยด้วยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นคำถามที่ยังเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับว่าคลิปที่เกิดขึ้นนี้เป็นคลิปที่น่าเชื่อถือมากแค่ไหน และจนถึงตอนนี้ถ้าให้ว่ากันจริงๆอิสราเอลก็ยังไม่พบตัวประกันที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับหมายความว่าฮามาสอาจนำตัวประกันไปอยู่ในพื้นที่อื่นๆยังไม่เจอตัวประกันอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาล มาจนถึงตอนนี้อยากชวนทุกคนคุยแล้วครับ ว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้ ทุกคนมองว่าอย่างไร ทุกคนมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอิสราเอลทำเกินกว่าเหตุไปหรือไม่ หรือว่าทุกคนมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเพื่อกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้มีประสิทธิภาพแชร์ความเห็นกันมาได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องจับตาไปที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซาของอิสราเอลจริงๆว่าตกลงแล้วจะเดินหน้าไปทางไหนต่อถ้าเราย้อนกลับไปสถานการณ์ตอนแรกสุดที่เรารายงานกันเราพูดถึงการแบ่งครึ่งพื้นที่ของฉนวนกาซาถูกต้องไหมครับ ครึ่งหนึ่งคือกาซาเหนือครึ่งหนึ่งคือกาซาใต้แล้วก็มีการพูดถึงว่ากาซาเหนือคือพื้นที่สีแดงที่อิสราเอลประกาศว่าจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางการทหารแล้วให้ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซาอพยพลงมาในพื้นที่ทางภาคใต้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่ามีสัญญาณมากขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ว่าอิสราเอลกำลังเตรียมที่จะขยายปฏิบัติการทางการทหารลงไปทางใต้ของฉนวนกาซาด้วยเรื่องนี้เป็นความเคลื่อนไหว ที่ออกมาจากฝ่ายอิสราเอลเองนะครับเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพลเรือตรีแดเนียลฮาการีหัวหน้าโฆษกกองทัพอิสราเอลออกมาแถลงว่ากองกำลังอิสราเอลจะเดินหน้าบุกต่อไปในทุกที่ที่มีฮามาสและนั่นหมายถึงทางภาคใต้ของฉนวนกาซาด้วย นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตากันต่อนะครับเพราะว่าการที่โฆษกกองทัพอิสราเอลออกมาพูดถึง การเปิดปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ทางภาคใต้ของฉนวนกาซาว่าอาจจะเกิดขึ้น นี่อาจเป็นจุดหมัดหมุดหมาย ที่สะท้อนให้ให้เห็นว่าสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซากำลังเดินหน้า ไปสู่เฟสใหม่หรือไม่คำถามก็คือแล้วชาวปาเลสไตน์ที่หนีจากกาซาเหนือตอนนี้อยู่กาซาใต้ จะไปทางไหนต่อจะหนีไปทางไหนต่อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วก็เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับว่าตกลงแล้วถ้าอิสราเอลเดินหน้าเปิดปฏิบัติการเพิ่มเติมแล้วพูดถึงการปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่กาซาใต้ เรื่องหนึ่งก็คือการกวาดล้างฮามาสแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดตามก็คือชาวปาเลสไตน์ที่เป็นพลเรือนปกติเนี่ยที่หนีจากเหนือลงมาใต้แล้วเนี่ย จะเอายังไงต่อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะชวนคิดชวนคุย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาทุกคนมองสถานการณ์ ในตอนนี้ว่าอย่างไร แต่แน่นอนนะครับในมุมหนึ่งการสู้รบก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งมีสัญญาณบวกที่ออกมา เป็นสัญญาณบวกที่ออกมาถึงเรื่องชะตากรรมตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไป ต้องไม่ลืมนะครับผมพยายามย้ำทุกวันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่ว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามีตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไปตั้งแต่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาสองร้อยกว่าคน ได้รับการปล่อยตัวบางส่วนไม่ถึงสิบคนเท่านั้น ที่เหลือยังไม่ทราบชะตากรรมและตัวประกันกลุ่มนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยยังไม่มีใครทราบชะตากรรมของตัวประกันที่เป็นคนไทยแม้แต่น้อย ว่าตกลงแล้วตัวประกันคนไทยที่ถูกจับกุมตัวไป เป็นตายร้ายดีอย่างไร แต่ความคืบหน้าล่าสุดครับเป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยตัวประกันล่าสุดมีสัญญาณบวกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่ามีความเห็นมาจากผู้นำฮามาสอิสมาอิลฮานิเย่ที่ออกมาเปิดเผยว่าข้อตกลงที่ฝ่ายฮามาสเรียกว่าข้อตกลงสงบศึก ใกล้บรรลุแล้วนะครับ ผู้นำฮามาสไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดมากไปกว่านี้นะครับแต่นี่ก็เป็นท่าทีที่ตรงกันกับการเปิดเผยของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ที่ระบุในลักษณะเดียวกันครับว่าการเจรจาเพื่อปล่อยตัวประกันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วและเป็นการใกล้ความจริงกว่าที่แล้วมาหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนระบุว่าเขาเชื่อว่าข้อตกลงปล่อยตัวประกันน่าจะได้รับความเห็นชอบแล้ว แม้จนถึงตอนนี้จะยังไม่มีรายละเอียดอะไรอย่างที่เราพยายามจับตายังไม่มีรายละเอียดที่เป็นเงื่อนไขว่าการปล่อยตัวประกันจะเกิดขึ้นกี่คน แล้วเงื่อนไขที่อิสราเอลต้องทำเพื่อปล่อยตัวประกัน ต้องทำอะไรบ้างนะครับยังไม่มีรายละเอียดอย่างเป็นทางการออกมา แต่ก็มีรายงานอ้างแหล่งข่าวหรือแม้กระทั่งการประเมินนะครับว่าข้อตกลงที่กำลังจะคุยกันนะแล้วกำลังจะตกลงกันได้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายฮามาสจะมีการปล่อยตัวประกัน จำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน โดยน่าจะเป็นพลเรือน และน่าจะเป็นชาวต่างชาติ แต่ไม่ใช่ ทหารอิสราเอลที่ถูกจับไปแน่นอน จำนวนที่ฮามาสอาจจะปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้อง แลกกลับไปอิสราเอลจะต้องมีการปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ราวสามร้อยคนที่ในตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของอิสราเอลโดยในจำนวนนี้ต้องปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังบางส่วนที่เป็นเด็ก แล้วก็ผู้หญิงด้วยนอกจากนี้ยังมีข้อมูลอ้างฝั่งฮามาสระบุว่าดีลนี้ ยังมีการพูดถึงการส่ง อาหาร และความช่วยเหลือทางการแพทย์ จำนวนสามร้อยคันรถบรรทุก เข้าไปยังฉนวนกาซาด้วยแต่แน่นอนนะครับเรื่องนี้ยังเป็นสิ่งที่เป็นรายงาน ยังไม่มีการออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าตกลงข้อตกลง ที่ต้องแลกกันเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่ตอนนี้แม้แต่ในสังคมอิสราเอลเองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้หนาหูนะครับเพราะต้องไม่ลืมว่าคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้น ชาวอิสราเอลแล้วแหละและคำถามก็คือรัฐบาลจะต้องเอายังไงกันแน่ระหว่างการเดินหน้ากวาดล้างกลุ่มฮามาสหรือจะต้องมาคิดถึงจำนวน ชะตากรรมของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันให้ปล่อยตัวออกมาได้ก่อนมีการพูดถึงถึงขั้นว่าณตอนนี้ในวันที่ฮามาสยังไม่มีการปล่อยตัวประกันออกมาเนี่ยอิสราเอลก็ควรที่จะต้องรักษาท่าที หลายๆเรื่องรักษาบรรยากาศในบางรูปแบบเพื่อไม่ให้สถานการณ์ เหมือนกับมีน้ำมันราดลงบนกองเพลิง มีการพูดถึงว่าอิสราเอลอย่าพึ่งไปพูดถึง บทลงโทษประหารชีวิตนักรบฮามาส เลยได้ไหมตราบใดที่ตัวประกันชาวอิสราเอลยังอยู่ในมือของกลุ่มติดอาวุธฮามาสจำนวนมากขนาดนี้เรื่องพวกนี้เว้นไว้ก่อนได้ไหมนี่เป็นสิ่งที่บรรดาญาติ ของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันกำลังพูดถึง ส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลอิสราเอลนะครับว่า บางเรื่องบางจังหวะเนี่ยรักษาบรรยากาศกันก่อนได้ไหมแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักการเมืองหรือว่าผู้ที่มีอุดมการณ์หรือว่ามองอีกแบบหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย กับข้อเสนอนี้ให้รักษาบรรยากาศไว้ก่อนโดยมองว่าท่าทีของอิสราเอลต่อฮามาสก็ต้องมีท่าทีที่ดุดันแข็งกร้าว เพื่อสะท้อนให้เห็นภาพว่าอิสราเอลนั้นมีความแข็งแกร่ง หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูก็ออกมาพูดในลักษณะที่ว่า เรื่อง การกดดันจนทำให้ฮามาสมาดีลปล่อยตัวประกันเนี่ยส่วนหนึ่งที่กดดันได้สำเร็จก็เป็นเพราะว่าปฏิบัติการทางการทหารที่อิสราเอลเข้าไปในฉนวนกาซาเนี่ยแหละ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นมุมมองเป็นท่าทีที่แม้แต่ในสังคมอิสราเอลเองก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่โดยเฉพาะ เรื่องที่เป็นเรื่องความเป็นความตาย ของตัวประกันที่ถูกจับกุมตัวไป แต่ทีนี้นอกจากเรื่องตัวประกันที่มีทั้งชาวอิสราเอลชาวต่างชาติแล้วก็ต้องห้ามลืมเด็ดขาดนะครับว่ามีคนไทย ถูกจับเป็นตัวประกันด้วยสถานการณ์ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมจนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยผ่านมาทำไปทำมาจะสองเดือนแล้วเนี่ยปรากฏว่าสถานการณ์ก็มีมุมมีมิติหลายเรื่องที่มีความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านไปนะครับวันนี้มีความเห็นที่น่าสนใจแล้วก็ผมคิดว่าสำคัญครับเกี่ยวข้อง กับคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานไทยที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีสัญญาณว่าแรงงานไทยจำนวนหนึ่งเริ่มคิดที่จะเดินทางกลับไปที่อิสราเอลเพื่อไปประกอบสัมมาอาชีพหาเงินหารายได้จากการไปทำงานที่อิสราเอลอีกครั้งนะครับหลังจากสถานการณ์มันดูที่จะยืดเยื้อมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าวันนี้มีความเห็นจากคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ นายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความห่วงใยแรงงานไทยที่กลับไปยังประเทศอิสราเอลอีกครั้งเลยนะครับบอกว่าขอให้ปลอดภัยแล้วก็ย้ำว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้น นายกรัฐมนตรีเพิ่งเปิดเผยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับระหว่างที่ไปร่วมการเปิด รถไฟสายสีชมพูเนี่ยนะครับ เป็นการเปิดเผยที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานครคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแสดงความห่วงใยถึงแรงงานไทยที่เดินทางกลับไปยังประเทศอิสราเอลอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะปัญหาเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจในประเทศดีไม่วิกฤตเขาจะออกไปทำไมการออกไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลตรงที่มีจุดความขัดแย้งสูงเป็นจุดที่อันตรายและมีความเสี่ยงต่อชีวิตแน่นอนรัฐบาลไม่มีสิทธิ์ห้ามแต่มีความห่วงใยขอให้ดูแลตัวเองดีๆและขอให้ปลอดภัยถือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นและพ้นจากวิกฤตเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงชีวิตออกไปทำงานเพื่อนำเงินกลับมาเลี้ยงครอบครัวของเขาเองนี่ครับ ก็เป็นท่าทีล่าสุดออกมาจากนายกรัฐมนตรีนะครับที่แสดงความห่วงใยแต่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารัฐบาลไม่มีสิทธิ์ห้ามแต่ก็ย้ำดูเหมือนว่าจะเป็นการย้ำหลายรอบเหมือนกันนะครับถึงคำว่าวิกฤตเช่นการบอกว่าถ้าเศรษฐกิจในประเทศดี ไม่วิกฤต เขาจะออกไปทำไมก็เป็นการแสดงท่าทีล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานไทยที่ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณกลับไปที่อิสราเอลอีกครั้งนะครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงกรณีคลิปวิดีโอที่ได้มีการเผยแพร่โดยอ้างว่ากลุ่มฮามาสนำตัวประกันเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็มีการระบุว่าเป็นตัวประกันคนไทยและก็คนเนปาลนี่นะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องความมั่นคงภายในยังไม่อยากเปิดเผยแต่ว่าได้รับการยืนยันจากหลายฝ่ายรวมถึงฝ่ายความมั่นคงด้วย ว่าคนไทย ยังปลอดภัยดีอยู่นะครับ นี่ นี่ก็เป็นท่าทีล่าสุดเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็เราพยายามดึงประเด็น รวบรวมท่าทีจากทุกฝ่ายแล้วก็ดึงประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนไทยทั้งในแง่ตัวประกันคนไทยที่ถูกจับกุมอยู่ยังไม่ทราบชะตากรรมแต่ว่านายกรัฐมนตรีออกมาบอกล่าสุดว่าจากข้อมูลฝ่ายความมั่นคงต่างๆก็ยังเชื่อว่าคนไทยที่ถูกจับไปจะปลอดภัยนอกจากนี้ยังพูดถึงแรงงานไทยที่ ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณในการพูดถึงการเดินทางกลับไป ทำงานที่ประเทศอิสราเอลด้วยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.